またおはようって言って、また夢を見せて、今日も元気で過ごせたらいいよね。こんなに単純で当たり前のことが本当は一番見失いがちだからね。目を開けたまま見る夢、知らない明日へ運ぶメリーゴーランド。君と肩を組んで、君と手をつないで、恋人だったり友達でいたいから、おはようって言って、また夢を見せて、自然なその生き方でいいからさ。
ฉันต้องชนะแน่ เฮ้ย ยา เฮ้ยจ้า ดาบข้างที่สูญเสียไปมันคือดาบแห่งศักดิ์ศรี เข้ามาเลย เฮ้ยจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย ยา เฮ้ย เฮ้ย ฮิสกะ ยา
งั้นฉันขอยอมแพ้ก็ได้
ผู้ชนะคือคูราปิก้า
ตอน การดวล การคาดคั้น การสนทนา
การดวลคู่ที่สองในรอบสุดท้ายฮันโซดวลกับ กอน
ไม่ว่าจะคิดยังไง ให้เด็กคนนั้นมีคุณสมบัติเท่าฮันโซเหรอ ยังไงก็รับไม่ได้แล้วนะ
ถ้าพูดถึงคะแนนที่ผ่านมาคะแนนของฮันเตอร์มันน่าจะสูงกว่าเยอะเลยอะ
มิได้จะดูถูกหรอกนะ แต่พูดถึงกำลังอะเจ้าโลนั่นยังไงก็เป็นต่ออยู่แล้วล่ะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ คะแนนประทับใจที่ท่านประธานพูดถึงที่มาจากอะไรบางอย่างที่วัดไม่ได้ สงสัยก็จะได้สูงกว่าเพื่อนยังไม่น่าเชื่อสินะ
สรุปว่ามีคุณสมบัติที่จะเป็น hunter อยู่ในตัวงั้นสิ แต่ว่าดวลกันครั้งเนี้ย ยังไงเจ้าโลนั่นก็ต้องชนะแน่อยู่แล้ว
ผมคือคนที่ทำหน้าที่กรรมการในการดวลในครั้งนี้ ผมมาสเตอร์ครับ ต้องฝากตัวด้วย
อ๋อนายนี่เอง ตอนแข่งรอบสี่เนี่ยนายตามฉันตลอดเลยใช่หรือเปล่าล่ะ
รู้ตัวได้เหรอครับ
แน่นอน ในรอบที่สี่จะมีกรรมการคอยติดตามผู้เข้าสอบทุกคนไม่ใช่เหรอ แม่ใช่ว่าคนอื่นๆก็คงรู้ตัวเหมือนกันแล้วนะ
เอ๊ะ ฉันไม่เห็นรู้ตัวเลยอ่ะ
นึกว่านายรู้แล้วก็เลยไม่ได้บอกอะ
นายต้องขอบคุณฉันนะคุณกรรมการเอ๋ย
หา
ก็ตอนที่สอบรอบสี่น่ะฉันได้ป้ายหมายเลขที่ต้องการครบถ้วน ถึงได้มาอยู่ระดับแนวหน้าแบบนี้ไง
อะไรครับ
ก็เป็นเพราะนายไงเล่า เพราะนายทำหน้าที่ได้ไม่มีที่ติ มันก็แหงอยู่แล้วล่ะนะเรื่องนี้ <laughs> แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง ที่ฉันอยากถามเอาไว้ให้แน่ใจ
อะไรเหรอครับ
จะได้ชัยชนะก็ต่อเมื่อทำให้อีกฝ่ายหนึ่งบอกยอมแพ้ได้ถึงจะสลบไปก็ไม่นับว่าแพ้ หรือจะน็อกเอาท์ก็ไม่ได้ ใช่หรือเปล่า
ครับ ถูกต้องแล้วครับ หมอนี่พูดมากชะมัดเลย
อย่างนี้นี่เอง หมอนี่ท่าทางไม่ใช่เล่นแฮะ
ถึงท่าทางจะเก่ง แต่ถ้าเรื่องกำลังกับความเร็วยังไงเราก็ไม่แพ้อยู่แล้ว ต้องใช้ความเร็ววนไปรอบๆแล้วค่อยหาโอกาส
พร้อมนะครับ เริ่มได้
ฮะเฮ้ย ฮะ เฮ้ย
ท่าทางจะมั่นใจในฝีเท้าเหรอสินะ
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้
ฮะฮะ
ฉันขอแสดงความนับถือ
เฮ้ยเอ้ย
ถึงจะเป็นเด็ก แต่ฉันก็ไม่ออกมือให้หรอก
ชิแค่เบาๆแค่นั้นน่ะถ้าเป็นฉันน่ะหลบทันอยู่แล้ว
เอาละถ้าเป็นการดวลแบบธรรมดาก็คงจะรู้แพ้รู้ชนะกันไปแล้วเอาลืมตาเข้ามาสิ เป็นไงหน้ามืดตามัวหมดเลยละสิตอนนี้หัวเขาหมุนติ้วเลยใช่ไหมล่ะ ที่นี่คงเข้าใจแล้วสินะอย่าดื้อดึงอีกเลยนะ รีบๆบอกยอมแพ้มาซะเถอะ
ไม่มีทาง
เฮ้ย คิดคิดดูให้ดี ยอมแพ้ตอนนี้ก็ไม่มีผลกับแมตช์หน้าหรอกนะ ถ้าจะดันทุรังก็ไม่มีประโยชน์หรอก รีบๆพูดออกมาซะสิ
ใครจะยอมพูดง่ายๆล่ะ
พูดยากพูดเย็น ไม่ยอมพูดอย่างนั้นเหรอ
ยังไงฉันก็ไม่พูดแล้ว
ดื้อดื้อดื้อ แน่นิ่งไปแล้ว
ก่อนอย่าฝืนอีกเลย แมตช์หน้าก็ยังมีอีกยอมแพ้ซะเถอะ
เรียวริโอ ถ้าเกิดนายเป็นกรล่ะ นายจะยอมพูดออกมาอย่างนั้นเหรอ
ถึงตายฉันก็ไม่ยอมพูดหรอก เหมือนเจ้ากรนั่นแหละอ๋ออันนั้นฉันเข้าใจแต่กรกำลังแย่
ฉันเข้าใจความรู้สึกที่นายอยากจะสู้นะ แต่เรียวริโอก็พูดถูก ยอมแพ้เถอะก่อน เดี๋ยวก็ตายเปล่าหรอก
ให้ตายสิ พูดถึงนิสัยเสียของท่านประธานก็ไม่แพ้พวกเราหรอกนะ คนที่จะยอมพูดว่ายอมแพ้ง่ายๆ จะผ่านมาถึงรอบนี้ได้ยังไงกันเล่าเนอะ
แต่ว่าฮิโซกะยังพูดว่ายอมแพ้เลยนะ เป็นสิ่งที่ผิดคาด ฉันว่าฮิโซกะต้องมีจุดประสงค์อะไรแน่ๆเลย
ว่าแต่ว่าเจ้าหนูนั่นน่ะ ถ้าเกิดไม่ยอมพูดแล้วจะเป็นยังไงต่อล่ะ ให้ตายสิ ไอ้ระบบแบบนี้มันสุดโหดจริงๆอะเด็กคนนั้นไม่รอดแน่เลย
ยังหรอกนะ การดวลมันเพิ่งจะเริ่มเองนะ เฮ้ย ถึงฉันจะสะบักสะบอมขนาดนี้แต่ก็ยังมีแรงเหลืออยู่หรอกนะ
ฉันบอกแล้วไง ตอนนี้หัวแกตื้อไปหมดแล้ว มองอะไรก็พร่ามัวไปหมด ใช่ไหมล่ะ ฉันยอมรับในสปิริต แต่ว่านี่ไม่ใช่การทะเลาะกันแบบเด็กๆนะ แค่มีแรงอึดก็ใช่ว่าจะทำอะไรได้ แมตช์นี้ยอมแพ้ไปซะ เหมือนที่เพื่อนนายบอก แล้วรอไปดูในรอบหน้าดีกว่าละมั้ง โทษทีนะ ถ้าหากแกยังไม่ยอมฟังที่ฉันพูด ฉันก็จำเป็นต้องหักแขนแกทิ้งไปสักข้างหนึ่ง เพื่อให้แกยังมีแรงพอที่จะพูดได้ ฉันจะเหลือเอาไว้ให้ข้างหนึ่งก็แล้วกัน แต่ว่าถ้าวิธีนี้ยังไม่สำเร็จแล้วก็ ฉันก็คงต้องหักคอแกแล้วนะ
จะยอมเขาขนาดนี้เชียวเหรอ
ฉันได้ยินแล้ว ถึงเหลือแขนข้างเดียวฉันก็จะสู้ ยังไงฉันก็ไม่ถอยหรอก
งั้นเหรอ ลืมไปว่าแกหูดีนี่นะ
ก่อน นี่น้ำนะ ราดน้ำให้หัวโปร่งสักหน่อยสิ
มีให้น้ำด้วย ฮะ
เริ่มมองเห็นแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้น ฉันก็สู้ได้แล้ว
ไม่รักชีวิตเลยหรือยังไง
โอ้
ผ่านไปตั้ง3 ชั่วโมงแล้ว เลือดออกจนแทบไม่เหลือแล้วนะ
หูแกคงได้ยินสินะ ฉันมีอะไรจะถามหน่อย แกคงรู้นะว่าในรอบนี้เขาให้ใช้อาวุธได้ แล้วทำไมแกถึงไม่ใช้อาวุธเล่า ตอนที่แกแย่งป้ายมาจากฮิโซกะ แกก็ใช้ไม่ใช่เหรอ หรือคิดว่าสู้กับฉันไม่ต้องใช้อาวุธก็สามารถเอาชนะได้ ถ้าอย่างนั้น ก็ถือเป็นการดูถูกฉันอย่างรุนแรง ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่นะ ฉันแค่อยากจะชนะอย่างแฟร์ๆเท่านั้นเองอะ ฉันไม่ได้ดูถูกคู่ต่อสู้เลย
ถ้างั้น ทำไมแกถึงไม่ใช้เบ็ดล่ะ
อาวุธของฉัน เบ็ดคันนั้นอะมันเป็นของที่พ่อฉันเคยใช้
แล้วมันยังไงกันล่ะ
ที่ผ่านมามันช่วยฉันเอาไว้หลายต่อหลายครั้งแล้ว เพราะมีมันฉันถึงรอดมาได้ถึงนี่ไง แต่ว่ารอบเนี้ยเป็นการสอบรอบสุดท้ายเพื่อจะเป็นฮันเตอร์นะ ฉันอยากสอบผ่านด้วยตัวของฉันเองอะ ถ้าต้องยืมกำลังของพ่อแล้วจะมีความหมายอะไรล่ะ นี่แหละฉันถึงสู้ด้วยมือเปล่าไง
นึกว่าจะมีเหตุผลอะไรซะอีก ที่แท้ก็ไม่มีอะไร สู้ด้วยมือเปล่าอย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นก็แปลว่า แกดูถูกคนอื่นนั่นแหละ แน่จริงแล้วพูดอีกทีสิ ไม่รู้จักคนอย่างฉันซะแล้ว
อ้อ
ให้มันน้อยๆหน่อยเดี๋ยวฉันก็ฆ่าแกซะเลย ฉันจะสู้กับแกแทนเขาเอง
ถ้าแกทนดูไม่ได้ก็หลบไปพ้นซะ เพราะเดี๋ยวจะยิ่งโหดมากกว่านี้
ว่าไงนะ
นี่คือการดวลตัวต่อตัว คนอื่นห้ามยุ่งเกี่ยว คุณฮันโซไม่ได้ทำผิดกติกาแต่อย่างใด ถ้าหากคุณยังขืนยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้อง คนที่จะต้องสอบตกก็คือกร
เฮ้ย
ขอบคุณนะเลโอริโอ แต่ว่าฉันยังไหวอยู่นะ ฉันยังไม่เป็นไรหรอกฉันยังต่อสู้ได้อีกหลายยกนะ ฮะ
ฉันจะหักแขนแกเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันพูดจริงๆนะ พูดมาสิ พูดยอมแพ้มาสิ
ไม่มีทาง
เฮ้ย เออ เอา ทีนี้แกก็ใช้แขนซ้ายต่อไปไม่ได้แล้ว
ถ้ามันยังขืนทำยิ่งกว่านี้อีกแล้วก็ ถึงจะเป็นผลกับกรฉันก็ไม่สนอะไรอีกแล้วอย่าห้ามฉันนะคุราปิก้า
ห้ามนายน่ะเหรอไม่ต้องห่วงเลย ฉันไม่ห้ามแน่ เพราะฉัน ก็คิดเหมือนนายเหมือนกัน ก่อน การดันทุรังมุทะลุเนี่ยมันใช้ไม่ได้ในรอบนี้แล้วนะ ทั้งฉันและเลโอริโอยืนหยัดมาถึงในรอบสุดท้ายนี้ ก็คงเป็นเพราะว่าพวกเรายังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณของนายจากที่เกาะเซบิล และในตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องตอบแทนนายแล้วล่ะ นายต้องไม่ตาย
ถึงจะเจ็บมากจนฟังอะไรไม่รู้เรื่อง แต่ฟังเอาไว้นะ พวกนินจาน่ะ เพื่อเรียนรู้วิชาลับที่เรียกว่านินโป ตั้งแต่เกิดมา ก็ต้องทนต่อการฝึกฝนที่เข้มงวดและสุดโหด ตั้งแต่ร้องอุแวะอุแวะจนอายุ18ฉันต้องฝึกวิทยายุทธอยู่ตลอดไม่เคยได้หยุดพักเลย ตอนฉันอายุเท่าแกฉันก็เริ่มฆ่าคนมาแล้วไม่รู้กี่ศพต่อกี่ศพ เพราะงั้นเรื่องการต่อสู้น่ะ แกไม่มีวันเอาชนะฉันได้หรอกนะ มันไม่เสียหายอะไรหรอกนะยอมรับความพ่ายแพ้แล้วพูดว่ายอมแพ้ซะเถอะ
เฮ้ย เพราะความเจ็บบวกความพร่ำน้ำลายของนายทำให้หัวฉันแล่นขึ้นมาใหม่อีกรอบแล้ว
ดีมากก่อนเอาเลยเหยียบมันให้มันจมดินเลยอัดมันให้น่วมเลยฆ่ามันซะเลยฆ่ามันเลยขาดเลย
ถ้าฆ่ามันก็แพ้นะสิเลโอริโอ
จุดอ่อนที่เสียหายใหญ่หลวงของฮันโซก็คือหยุดพล่ามและหยุดอวดเบ่งไม่ได้ยังไงล่ะ
ไม่เลวเลยนะเจ้าหนูนั่นน่ะฉันเห็นแววเขาตั้งแต่รอบแรกแล้วล่ะ
เอ๊ะไม่รู้ได้ยินใครบอกว่าเด็กคนนั้นไม่รอดแน่
เอ๊ะเมื่อกี้ก็ส่วนเมื่อกี้ตอนนี้ก็ส่วนตอนนี้นี่แหละกำลังถึงจุดไคลแม็กซ์แล้ว
อดทนฟังมานานแล้วนะถึงนายอายุ18ก็แก่กว่าฉันแค่6 ปีเท่านั้นเองอะ อีกอย่างการดวลครั้งเนี้ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครเก่งกว่ากันนะแต่มันขึ้นอยู่กับว่าใครจะยอมพูดว่ายอมแพ้กันก่อนละ เรื่องดูถูกหรือไม่ดูถูกน่ะมันไม่เกี่ยวแล้วนะ
เมื่อกี้นี้ ฉันตั้งใจให้นายเตะโดนต่างหากแล้วไอ้หนู
ไอ้จอโม
ขอโทษครับ โดนไปเต็มๆเลยนั่นน่ะ
จริงด้วยได้โอกาสแล้วรีบเล่นงานมันเลย
คุณฮันโซครับ
ฮะ
นี่ครับ
ขอบใจนะ
บ้าบอชะมัดเลยแล้วเมื่อไหร่จะรู้แพ้ชนะกันเล่า
ช่วยไม่ได้นี่นะงั้นคงต้องดูต่อไปสักพักละ นี่แกจะไม่เข้าใจอีกเหรอ ฉันไม่ได้แนะนำแกหรอกนะ แต่ฉันออกคำสั่งแกต่างหากแล้ว คำสั่งของฉันมันเข้าใจยากนะใช่ไหม ถ้างั้นจะพูดให้เข้าใจง่ายขึ้นก็แล้วกัน คราวนี้ฉันจะตัดขาแกออกซะแกจะได้ยืนไม่ได้อีกเลยยังไงล่ะ ไม่สามารถกลับมาเดินได้เหมือนเก่าดูแผลเป็นที่ไม่สามารถลบให้หายได้ แกคงจะเข้าใจเลยสินะแต่ก่อนอื่นฉันจะขอร้องสักหน่อยช่วยพูดคำว่ายอมแพ้สักทีเถอะนะ
แต่ฉันขอปฏิเสธ
อ๋อ
ฉันไม่อยากโดนตัดขาให้เดินไม่ได้นะ แต่ฉันก็ไม่อยากยอมแพ้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรามาสู้กันด้วยวิธีอื่นเถอะ
นี่แกไม่รู้จักสภาพของตัวเองเลยหรือยังไงเนี่ย
ถึงมันจะงี่เง่าไปหน่อยก็เหอะแต่มันก็เป็นความรู้สึกที่ออกมาจากใจของเขาจริงๆอะ
ตอนเนี้ยฮันโซก็กำลังฉุนจัดเลยล่ะ
ดีละไหนดูฝีมือของเจ้าโลสิ
รู้แล้วว่าโมโหทำไมอย่าพูดเองเออเองจะได้ไหมดูถูกฉันหรือไงถ้ามั่นใจนักฉันจะแทงแล้วนะ
ถึงแม้ในตอนนี้ ฉันจะเลือดออกหมดตัว ฉันก็ยอมตาย ฉันไม่ยอมพูดหรอก
ฮะ
ในกรณีนั้นน่ะคนที่แพ้ก็คือเขาใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่แล้วครับ
เห็นไหมล่ะแบบนี้เราก็ลำบากด้วยกันทั้งคู่
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นคิดดูให้ดีๆเถอะน่า
เฮ้ย
มันพูดอะไรของมันน่ะ
ตอนเนี้ยกรคุมเกมไว้หมดแล้วทั้งฮันโซและพวกเราไม่ว่าอะไรก็เข้าทางเขาหมดเลย
ให้ตายสิ
อะไรกันเนี่ย สถานการณ์ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนี่นะ ก็ใช่ว่ากรจะเก่งกว่าหมอนั่น แขนที่หักก็ใช่ว่าจะต่อกลับเข้าไปได้แต่แล้วทำไม บรรยากาศโหดเหี้ยมเมื่อกี้นี้ถึงได้กลายเป็นบรรยากาศครื้นเครงในพริบตาเลยอะ
เข้าใจแล้วล่ะที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นยังไงเหรอคะ
เหตุผลที่กรได้คะแนนสูงลิ่วยังไงล่ะ
มันเป็นเพราะคะแนนประทับใจอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่แล้ว แม้เริ่มแข่งเพียงครู่เดียวตอนแรกฉันก็คิดว่าเราทำถูกต้องแล้วที่ให้คะแนนฮันโซมากกว่ากรแต่ว่าพอเริ่มดำเนินไปเรื่อยๆมันยังไงกันล่ะ พวกเรากลับลุ้นสุดตัว แล้วก็ยิ้มออกเพราะกร และทำให้กรรมการอย่างพวกเราเริ่มมีจิตใจโน้มเอียงและแอบเอาใจช่วยกรโดยไม่รู้ตัวไม่ใช่เหรอ
ใช่จริงอยู่ที่เด็กคนนั้นนะชนะใจสิ่งที่อยู่รอบตัว เขาต้องมีเสน่ห์ดึงดูดที่เราไม่สามารถอธิบายได้
แน่นอนว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่คนอื่นไม่มี เป็นสิ่งที่ยากยิ่งที่เราจะอธิบายได้ สรุปว่ามันคือคุณสมบัติของผู้สืบทอดยังไงล่ะ
และคุณสมบัตินี่แหละที่เรียกคะแนนประทับใจ
ใช่เพราะท่านประธานมีสายตาเฉียบแหลมไงล่ะ สรุปว่านั่นก็คือสิ่งสำคัญสำหรับการเป็นฮันเตอร์อย่างนั้นเหรอ ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นก็การดวลครั้งนี้มันคือคำตอบที่ดีไม่ใช่เหรอ
นั่นสินะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แกนี่มันไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆ ถึงตายไปมันก็ไม่ช่วยอะไรเลย เพราะงั้น ถึงฉันจะฆ่าแกซะตรงนี้ปีหน้าฉันก็ยังเข้ามาสอบใหม่ได้ เพราะถึงยังไง ฉันก็ได้เปรียบแกอยู่แล้ว
เขาพูดถูกแล้วก่อน ต่อให้นายดื้อรั้นดันทุรังแค่ไหนแต่ฝีมือมันก็ยังห่างคนละชั้นเลย แล้วความห่างนั่นน่ะก็ใช่ว่าจะเอาอย่างอื่นมาลบล้างได้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับฝีมือแท้ๆ
อืม
ทำไมล่ะ ไหนบอกฉันมาหน่อยสิ มาเข้าสอบใหม่ปีหน้าก็ได้นี่นะ ทำไมก็ต้องทำแบบนี้ด้วย ความยิ่งทะนงมันสำคัญกว่าชีวิตหรือไง แล้วถ้าเกิดว่าแกตายไป มันคุ้มกันหรือเปล่าแกลองคิดดู
เพราะฉัน อยากจะไปหาพ่อฉันไงล่ะ พ่อฉันเป็นฮันเตอร์ ตอนเนี้ยพ่ออยู่ที่ที่ไกลแสนไกล และฉันก็เชื่อว่าสักวันจะได้เจอพ่อฉัน แต่ว่า ถ้าเกิดฉันเลิกล้มซะตรงนี้ ฉันสังหรณ์ว่าจะไม่ได้เจอหน้าพ่ออีกเลย เพราะฉะนั้น ฉันไม่ยอมแพ้แน่
ถ้าไม่ยอมแพ้แกก็ต้องตาย
ถึงยังไงฉันก็ไม่ยอม
พูดยังไงก็ไม่ได้ผลละสินะเจ้าเด็กดื้อ แล้วก็เสียใจด้วยนะ วันนี้ แกถึงฆาตแน่
วิธีการที่ผมเอาชนะมาได้เนี่ย มันไม่ประทับใจเลยล่ะครับ ติดตามชม Hunter x Hunter ได้ใหม่ในตอนหน้านะครับ รับรองสนุกสนานเหมือนเดิม
聞いたのね、大地にそよぐの声、遠い記憶呼び覚ます。雲の流れる先に何があるというの。森の向こうの明日を知ってしまったのね。行きなさいさあ、約束の家振り向かないで、信じなさいさあ、溢れる想い強さに変えて駆け回るあなたの足音、私は一人風に探すわ。